กองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำโดยผู้บริหารสาวคนเก่งศินีนาฏเองตระกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกองประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม ได้จัดรอบประกวดการตัดสินณโรงแรมเอสพาร์ครังสิต โดยสาวงามที่ชนะใจคณะกรรมการได้แก่หมายเลข สิบสี่ คุณหมอซิลเวีย แพทย์หญิงศิรดา โลบูโย อายุ ยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดเชียงใหม่คว้ามงกุฎพร้อมกับเงินสดและรางวัล รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท ซึ่งในรอบตัดสินนี้มีเหล่าดาราคนดังที่มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนำโดยสุดยอดนักแสดงหญิงมากฝีมือ ธัญญาธัญเรศเองตระกูล ศิลปินระดับตำนานแม่เมาสุดาชื่นบาน นักแสดงและผู้จัดไฟแรงหนิงปณิตา และนักแสดงสาววิชุดาพินดัมที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน
ค่ะ ก็วันนี้ซินเวียก็ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าเอ่อตำแหน่งนางสาวถิ่นไทยงามก็เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติ แล้วก็ซินเวียก็ตั้งใจมากๆเอ่อตั้งใจมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็เวทีนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็เอ่อซินเวียก็หวังว่ากรรมการจะชอบในความเป็นตัวของตัวเองของซินเวียค่ะ แล้วก็ซินเวียก็มีความตั้งใจจริงๆที่จะได้ตำแหน่งนี้มาเพื่อพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ใช่ค่ะ คือซินเวียเป็นนางงามเดินสายค่ะ จริงๆซินเวียเอ่อเดินสายตั้งแต่อายุ สิบแปดเนี่ยค่ะ ตอนนี้ซินเวียอายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็คือเอ่อรู้จักเวทีนี้ตั้งแต่เดินสายแรกๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ซินเวียเรียนหมออะค่ะ ซินเวียก็เอ่อหาเวลาลงมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ปีนี้เรียนจบแล้ว แล้วก็เอ่อมีเวลามาลงได้พอดีก็เลยมาลงปีนี้ค่ะ ก็คือเอ่อซินเวียกับแบมก็รู้สึกว่าวันนี้เราก็ตั้งใจมากๆทั้งคู่ แล้วก็ทำได้ดีมากๆทั้งคู่ค่ะ แล้วก็ซินเวียคิดว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นซินเวียหรือแบมก็สมมงทั้งคู่ค่ะ
ก็แบมกับพี่ซินเวียมาด้วยกันนะคะ ก็นั่นแหละ ตอนจับมือก็พูดกันว่าเก่งเก่งกันมากเลยทั้งสองคนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าใครได้ก็คือดีใจทั้งคู่จริง ๆ ค่ะ เพราะว่าว่าทุกคนก็พร้อมที่จะทำงานให้กับกองประกวดอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ อ่าค่ะสำหรับแบมแบมรู้สึกไม่เสียดายอะไรเลยค่ะแบมทำเต็มที่มากๆวันนี้แบมทุ่มเทกับทุกๆรอบเลย
นี่ก็ทำเต็มที่เหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกมากๆ ได้มาเจอเพื่อนๆในกองค่ะ happy มากๆเลยค่ะ หลักๆแล้วก็อยากทำงานกับกองต่อไปค่ะ แล้วในเรื่องของแผนว่าจะลงอะไรต่อก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้อยู่ใน top ห้าค่ะ แล้วก็ยินดีกับพี่ซิลเวียด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับทุกตำแหน่งด้วย ก็อย่าลืมเอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเอ่อนางสาวถิ่นไทยงามด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของนางนะคะ กับเวทีนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ นางเคยมาเวทีนี้เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ก็วันนี้กลับมาในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม แล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนางสาวถิ่นไทยงามปีนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงปีนี้ขอทำงานร่วมกับองค์กรก่อนนะคะ ส่วนอนาคตก็ให้ทุกคนติดตามกันอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากนี้นะคะก็น่าอ่าจะมีภารกิจของกองประกวดค่ะเอ่ออ่าอาจจะมีกิจกรรมช่วยสังคมต่างๆค่ะรวมถึงว่าเอ่อซินเวียจะไปต่อเวทีใหญ่ไหมหรือว่าไปเวทีไหนคงต้องติดตามรอกันดูกันอีกทีค่ะก็อ่าสามารถติดต่อได้ทาง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะของเพจนางสาวถิ่นไทยงามค่ะ
อยากจะพูดอะไรถึงแฟนนางงามไหมคะที่คอยเชียร์เราตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะซินเวียดีใจมากๆที่เอ่อมีคนเชียร์นะคะค่ะซินเวียก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนเลยค่ะแล้วก็ขอให้ติดตามซินเวียต่อไปนะคะ